ครับขณะนี้เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ เวลาเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับ ยกน้ำเตรียมพร้อมเลยนะครับผม ยืดตัวตรงๆไว้นะครับ
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
ของพี่หลายแพ็คจับไว้นะพี่เด้อ ครับยก ประเคนหลวงตานี่ยังยกสองมือนะครับเนาะ อ่ะยกเลยนะพี่นะยกได้ยกขึ้นเลยนะครับ
กระเป๋าครับกระเป๋าเก็บเลยครับเก็บเลยครับจะถวายไหม
หลวงตาไม่คว้ากระเป๋าสตางค์เด้อคุณแม่เด้อเอาแต่พวงมาลัยขึ้นมานะครับ
ยกน้ำขึ้น
แล้วก็ยกแพ็คน้ำขึ้นรอนะครับ
ใครถือโทรศัพท์ขึ้นถือว่าถวายหลวงตาเด้อ
อ่ะยกขึ้นเลยแม่ยกขึ้นเลย
ยกโทรศัพท์ขึ้นถวายเพิ่นน่ะผมจะจับไปให้ดอก จะถวายก็ยกขึ้นเลยครับเด้อโทรศัพท์มา
ยกน้ำขึ้นครับ
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
จับน้ำยกขึ้น
ยกขึ้นเลย ครับ เออนั่งตรงๆเลยไม่ต้องก้มครับ ยกน้ำขึ้นยกขึ้นยกน้ำขึ้น
ครับตอนนี้หลวงตาห้างก็ธุดงค์ออกจากบ้านทอนใหญ่มาแล้วนะครับ ตำบลนาคาอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ มุ่งหน้าไปยัง บ้านดุงนะครับเนาะอำเภอบ้านดุงแต่ก็ยังเหลืออีกหลายกิโลอยู่นะครับเนาะ เหลืออีกหลายกิโลอยู่นะครับก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ นะครับผมก็จะถ่ายทอดให้ ญาติธรรมทางบ้านนะครับได้รับชมตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์นะครับของแต่ละวันแต่ละวันนะครับ หลวงตาท่านถามว่าร้อนขนาดนี้นอนหลับไหมนะครับ อากาศร้อนนะครับเมื่อคืนนี้
ตอนแรกชื่อจริงๆครับนี่ผมทำไว้ชื่อ
ครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์ มุ่งหน้าต่อนะครับผม
ไม่ลำครับ
ไม่ลำครับสองคน
ครับ
กับสองคนครับหมู่บ้านกับ มือเดียวเพิ่งกับมาบ่
อื่นก็มาน้องไม่ยงกัน
มืออื่นกับมาครับหลวงตา
แม่ลำเสร็จแล้วธุระเพิ่นสิมาก็ผัวเพิ่นกู
กลับไปลูกไส้กินอาหารเนาะ ครับขณะนี้เช้านี้หลวงตาธุดงค์มาถึงหน้า วัด ป่าหลวงนะครับเนี่ย วัดป่าหลวง สาธุสาธุครับผม นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ ซุมเศร้า สิบเก้ากิโล ซุม สิบเก้าครับหลวงตา ซุมเศร้าสิบเก้ากิโล
ซุมเศร้าเลยบอกกู
หลวงตาบอกว่าจะพักตรงซุมเศร้านะครับ บ้านซุมเศร้า
เดี๋ยวก็ส่งให้ ถอดแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวจะปลูกปลูกหลายๆหลายๆอันแล้วก็จะไปไว้ให้ ยกน้ำให้กันไปขอเราดู ไม่แน่ใจเลยนะ แต่ว่าจะมัดเปลี่ยนไปว่าสองวันวันสองวันแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆเนาะ
เปลี่ยนเรื่อยๆมันจะได้เยอะขึ้น จะได้แบ่งแบ่งกันไป
ดวงอาทิตย์ ฉายแสงแต่เช้าเลยนะครับดวงอาทิตย์ นะครับ เมื่อคืนก็ร้อนอบอ้าวนะครับเมื่อคืน หลวงตาถามว่าเมื่อคืนร้อนขนาดนี้นอนหลับไหมนะครับ ช่วงเช้านี้ฉันจะเดินไวมากนะครับ เพราะว่าช่วงเช้านี้เป็นช่วงที่อากาศยังไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับหลวงตาก็จะเดิน ไวนะครับช่วงเช้า ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ